พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า เวลาที่ คนโมโห เก็บความแค้นไว้เนี่ย ผลเสียก็จะมี มายาวนาน และถ้าหากว่ากำจัดมันไม่ได้ เราก็จะอยู่ในความขมขื่นตลอดไป ในวันนี้ก็อยากจะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือว่า วันหนึ่งมีคนมาจากที่อื่นมาเยี่ยม ชาวนาคนหนึ่งที่กำลังไถนาอยู่ เขาใช้ลา ไถนาแทนที่จะเป็นวัวกับควายนะครับ แล้วก็ หลังจากที่สังเกตดูว่าชาวนาคนนี้ทำงานแบบนี้นะ มันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ เขาก็เลยบอกว่าผมไม่อยากจะบอกกับคุณว่าคุณควรจะทำงานของคุณอย่างไรให้มันดี แต่ว่าอยากจะบอกกับคุณว่า คุณทำงาน ถ้าทำงานอย่างนี้อย่างที่คุณทำอยู่ในเวลานี้เนี่ย คุณจะต้องทำงานหนักกว่าธรรมดา ก็เพราะว่า แทนที่คุณจะใช้ เชือก ตีลาทางซ้ายขวาอะไรเนี่ยนะ คุณน่าจะบอกว่าจี้หรือห่อ พูดสองคำนี้ ลามันจำได้ แล้วมันก็จะ สามารถทำงานโดยที่คุณไม่ต้องมา เสียเวลาเสียแรงในการกระตุกเชือก ชาวนาคนนั้นเขาก็พูดนะว่า เขาเนี่ย ไม่ใช่ว่า อยากจะทำงานแบบนี้หรอก แต่ที่คุณพูดให้ฟังนี่ก็ดีแล้วล่ะ เพราะว่า ไอ้เจ้าลาตัวนี้นะ มันดีดผมเมื่อ5 ปีที่แล้ว และผมไม่สามารถที่จะให้อภัยมันได้เลย ผมจึงไม่พูดกับมันตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นมา ผมจึงจะใช้เชือกแทน <laughs> พี่น้อง เสียเวลา และความขมขื่นนี้ เวลาที่เดินตามหลังลาก็จำได้แต่ว่ามันดีด ตัวเองในวันนั้นเจ็บปวดเหลือเกิน เก็บความเจ็บไว้เวลานี้ทำให้การทำงานก็ไม่สนุก คราวนี้ เราก็เห็นว่ามีหลายคนที่เก็บความขมขื่นไว้เป็นเวลานาน แล้วก็ จำคำพูดต่างๆที่คนอื่นพูดต่อเรา ทำให้เรารู้สึกเสียใจมาก เราจึงไม่สามารถที่จะให้อภัยเขาได้ แต่โชคร้ายเหลือเกินครับพี่น้อง ความขมขื่นนี้มันไม่ได้ทำลายคนอื่นไม่ได้ทำร้ายคนอื่นด้วย แต่มันทำร้ายตัวเราเอง แม้ว่าจะมีความขมขื่นสักเพียงไรก็ตาม ถ้าพวกเราสามารถที่จะสลัดมันทิ้ง แล้วเราก็จะ มีความสุขได้ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาไม่เช่นนั้นถ้าเราจะเก็บมันไว้เราก็จะเก็บไว้จนถึงวันตาย แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำให้มันดีขึ้น ใช่ไหมครับพี่น้อง นักบุญเปาโลพูดกับพี่น้องในวันนี้ว่า ท่านทั้งหลายจงขจัดความขมขื่น ความขุ่นเคือง ความโกรธ การขู่ตะคอก การนินทาว่าร้าย และความไม่ดีไม่งามทั้งหลาย แต่จงมีใจโอบอ้อมอารี มีเมตตาต่อกัน ให้อภัยกันดังที่พระเจ้าทรงให้อภัยแก่ท่าน ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเถิด ใช่แล้ว ถ้าพวกเรายังเก็บความขมขื่นไว้อยู่ ก็ขอให้เราพยายามสลัดออกให้ได้นะครับเพื่อชีวิตของเราจะได้มีจุดยืนดีขึ้น จะเดินทางได้ตรงกว่า และถ้าหากว่าเรายังเก็บมันไว้อยู่ ก็หมายความว่าเราลงโทษตัวเองทำให้เราไม่มีความสุข ขอพระเจ้าประทานพระพรให้พี่น้อง ได้รู้จักให้อภัยนะครับสวัสดีครับ